โอ้ย ลองคิดดูสิ ถ้าคุณกดปิด Task Manager บน Windows 11 แล้ว แต่โปรแกรมกลับแอบทำงานต่อไปเบื้องหลังกินทรัพยากรเครื่องคุณแบบเงียบๆ จนเครื่องเริ่มอืดช้าลงโดยไม่รู้ตัว นี่แหละคือปัญหาที่หลายคนกำลังเจอหลัง Update KB5067036 อย่าเพิ่งตกใจไปมาก เพราะเรื่องนี้ไม่ได้ทำข้อมูลของคุณหาย แต่กลับทำให้เครื่องทำงานช้าลงแบบค่อยเป็นค่อยไปจาก process ที่สะสมไว้ แต่เรามาดูให้ลึกขึ้นกันบ้างดีกว่าจะได้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น และคุณจัดการยังไงได้บ้าง หลังจากที่ผู้ใช้ Windows 11 หลายคนติดตั้ง Update KB5067036 ซึ่งเป็น Update แบบ preview ของเดือนตุลาคม 2025 ก็เริ่มมีรายงานอาการแปลกๆของ Task Manager มันไม่ยอมปิดจริงๆ เลยแม้ว่าคุณจะคลิกปุ่ม X แล้วก็ตามตัวโปรแกรมยังคงทำงานต่ออยู่เบื้องหลัง และเมื่อเปิดขึ้นมาใหม่ก็จะมี process task.exe เพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งทำให้เครื่องเริ่มหน่วงลงเรื่อยๆ เพราะหน่วยความจำ RAM และ CPU ถูกใช้ไปโดยไม่รู้ตัวแบบนี้เหมือนกับมีเงาที่ติดตามคุณมาจากการเปิดปิดซ้ำๆนะครับ ข้อมูลจากผู้ใช้หลายรายบอกว่า instance ของ Task Manager ที่ค้างไว้แต่ละตัวจะกินแรมประมาณ 20-25 MB และใช้ CPU ราว 0-1.5%ฟังดูไม่เยอะใช่ไหม แต่ถ้าคุณเปิดปิดหลายสิบครั้งก็อาจกินแรมรวมกันถึงระดับกิกะไบต์ได้เลย โดยเฉพาะบน PC ที่มีแรมน้อยๆ ถือเป็นปัญหาที่เกิดหลัง Update KB5067036 นี่แหละ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจคิดว่า Microsoft ควรห่วงใยมากกว่านี้ เพราะ Update Preview ก็ควรจะทดสอบให้ดีก่อนปล่อยออกมา Microsoft ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าพวกเขารับทราบปัญหานี้ และกำลังเตรียม patch แก้ไขในรอบ Update ถัดไปแต่ตอนนี้ยังไม่มีวิธีแก้อย่างเป็นทางการ ดังนั้นแนะนำให้จัดการชั่วคราวก่อนด้วยการเปิด Task Manager แล้วไปที่แท็บ Details จากนั้นเลือก Task.exe แล้วกด End Task เพื่อปิดแต่ละ process ด้วยตัวเอง หรือถ้าอยากปิดทั้งหมดรวดเดียวก็เปิด Command Prompt แบบ Run as Administrator แล้วพิมพ์คำสั่ง taskkill.exe im task.exe f แล้วกด Enter ได้เลย วิธีนี้ช่วยให้คุณไม่ต้องรอ patch ทางการ และยังป้องกันไม่ให้เครื่องอือ ดอ ถ้าไม่อยากยุ่งยากกับคำสั่งก็ restart เครื่องเพื่อเคลียร์ instance ที่ค้างได้เช่นกันนี่คือวิธีง่ายๆที่ใครก็ทำได้แม้กระทั่งมือใหม่ และเพื่อเลี่ยงปัญหาชั่วคราวควรหลีกเลี่ยงการกด X ปิด Task Manager ไปก่อนจนกว่า Microsoft จะปล่อย Update แก้ไขออกมา เพราะการรีสตาร์บ่อยๆ ก็ช่วยให้เครื่องทำงานได้อย่างราบรื่นขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ทางออกถาวรนะครับ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไปสำหรับผู้ใช้ที่มีความรู้ด้านเทคนิคมากขึ้น มีวิธีป้องกันไม่ให้ Task Manager โคลนตัวเองได้ โดยใช้เครื่องมือ Fix ViVeTool จาก GitHub เพียงเปิด Command Prompt แบบ Admin แล้วพิมพ์คำสั่ง ViVeTool ID 49407484 57048231 จากนั้น Restart เครื่องก็ใช้งานได้ตามปกติ หรือจะใช้ไฟล์ Registry ที่มีนักพัฒนาแชร์ไว้บน GitHub ก็ได้เช่นกัน โดยสามารถเปิดไฟล์ดูด้วย Notepad ก่อนติดตั้งเพื่อความปลอดภัย วิธีนี้เหมือนกับการใส่เกราะป้องกันล่วงหน้าให้ระบบของคุณ และหากอยากยกเลิกการเปลี่ยนแปลง ก็ใช้คำสั่ง reg delete Local Machine System Control Set 001 Control Feature Management Override 14 F ได้เลย โดยรวมแล้ว Bug นี้ไม่ได้ทำให้ข้อมูลเสียหาย แต่ทำให้เครื่องช้าลงแบบเนียนๆจาก process ที่ค้างสะสมอยู่ในระบบหากใครยังไม่ได้ Update KB5067036 ก็อาจชะลอไว้ก่อนส่วนคนที่ติดตั้งแล้วให้ใช้วิธี End Task หรือ taskkill ไปพลางๆ จนกว่า patch ถาวรจาก Microsoft จะถูกปล่อยออกมา และนี่แหละคือจุดที่มันน่าสนใจ เพราะบางคนอาจโต้แย้งว่า Microsoft ควรจะ Update ให้เสถียรขึ้นก่อน ไม่ใช่ปล่อย Preview ที่อาจก่อปัญหาให้ผู้ใช้ทั่วไป คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ เราควรไว้วางใจ Update พรีวิวของ Microsoft หรือไม่ หรือว่าบริษัทเทคใหญ่ๆควรรับผิดชอบมากกว่านี้ในการทดสอบ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างสิครับ เราเลยได้เรียนรู้จากกันและกัน ที่มา Windows Letters https://www.windowsletters.com/2025/11/01/microsoft-confirms-windows-11-task-manager-bug is-potentially-degrading-performance/